สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน ในคลิปนี้ก็จะเป็น สิบ ขั้นตอนการลงสีให้กับตัวเหยื่อ กบส่าย สามจุดห้า เซนสีเหลืองครับ ขั้นตอนแรกให้เริ่มพ่นสีเหลืองลงไปก่อนครับ พ่นเก็บขอบบริเวณพื้นที่ของสีเหลืองให้ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนที่สองผมจะใช้สีส้มมาพ่นเป็นลายให้กับตัวเหยื่อ โดยเทคนิคการพ่นผมจะปรับแอร์บัตให้ได้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็นำมาพ่นวนไปวนมา มันก็จะเกิดลายอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในวิดีโอนี้ ขั้นตอนที่สาม ใช้สีน้ำตาลมาพ่นเป็นลายซ้อนทับกับลายที่พ่นไปเมื่อสักครู่ สังเกตทางด้านข้างผมจะเน้นที่เส้นขอบอย่างเดียวส่วนลายผมจะไม่พ่นเยอะ เพราะต้องนำสีเขียวมาพ่นเป็นลายซ้อนทับอีกชั้นหนึ่ง ขั้นตอนที่สี่ นำสีเขียวมาพ่นเป็นลายซ้อนทับทางด้านข้างของตัวเหยื่อ ขั้นตอนที่ห้า ทำสีตาเหยื่อ ผมจะใช้สีทองแล้วก็ใช้พู่กันมาระบายตรง ตาของเหยื่อตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่หก ตาดำ ผมจะใช้เสาอากาศมาจุ่มสีแล้วก็นำมาแต้มเป็นส่วนของตาดำ หรือเพื่อนๆจะใช้พู่กันมาเพ้นเอาก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ ขั้นตอนที่เจ็ด ผมจะใช้สีแดงแคนดี้มาเจือจางกับทินเนอร์ แล้วก็มาระบายในส่วนใต้ขอบตาดำ โดยเว้นระยะห่างจากตาดำนิดหน่อยเพื่อให้เป็นขอบสีทองขึ้นมา ขั้นตอนที่แปด ผมใช้ marker มาทำขอบตาดำทางด้านบน ผมจะใช้เทคนิคการจิ้มติดๆกันเอา แทนการวาดลากเป็นเส้นยาว ขั้นตอนที่เก้า ผมใช้สีน้ำตาลมาพ่นเก็บขอบตา เพื่อให้สีนั้นดูกลมกลืนเข้ากัน ขั้นตอนที่สิบ นำสีส้มมาพ่นตรงปากของตัวเหยื่อ ขั้นตอนนี้จะพ่นหรือไม่พ่นก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ เสร็จแล้วนำมาพ่นแลกเกอร์เพื่อความเงางาม แลกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นแลกเกอร์ ทู เค นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ คลิปหน้ายังเป็นคลิปทำสีอยู่นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ